อันนี้ระวังช้างป่า บอกว่าระวังช้างป่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูนะคะ ตอนนี้ฝนตก เราก็ ระวังช้างป่า มีป้ายเป็นระยะระยะเลยนะคะ บอกว่าระวังช้างป่า เอ๊ะเราจะต้องเจออะไรไหมเนี่ยนะคะ ถ้าเจอเราจะทำอย่างไร สติเท่านั้นนะคะ สติสติค่ะ
รถมา
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาที่ เขาใหญ่นะคะ เพื่อไปตามหาช้าง ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ เราก็ได้เห็นแต่ ป้ายว่าระวังช้างป่า ระวังช้างป่า แต่เราก็ยังไม่ได้เจอเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว
น้ำตกเหวสุวัสดิ์
น้ำตกเหวสุวัสดิ์
น้ำตกเหวสุวัสด์นะคะ ใกล้แล้วยังเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมานะคะ
เดี๋ยวมันก็ไปโผล่ตรงนู้นน่ะนะ
ใช่
โผล่ที่ปากช่องเลยนะ
มันทะลุถึงกัน
ใช่ใช่ เพราะเมื่อกี้จากนั้นเราผ่านกันหมดแล้วนะไอ้สวนที่
ตอนนี้เราก็มาถึงเขาใหญ่คันทรีคลับนะคะ ฟ้า ก็เริ่มแจ้งขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ แต่เราก็จะไม่ไปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปตามหาช้างค่ะทางเดิน ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุด ด่านของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปข้างในนะคะ หรือจะขับรถเข้าไปก็ได้ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขต
อุทยาน
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะคะ
แห่งชาติเขาใหญ่
ตรงนี้จะเป็นประตูตรงด่านเขาเรียกว่าด่านตรวจนะคะ
ด่านตรวจ
เดี๋ยวเราจะเข้าไป เราจะไปดูว่า เดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะแต่ทีนี้เราก็จะแจ้งเขาว่าเรามาไหว้แค่นี้
บอกเขาบอกว่า บอกเขามาไหว้อย่างพ่ออย่างเดียว
ตอนนี้เราก็ผ่านด่านแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ เจ้าพ่อเขาใหญ่จะอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะแวะไหว้จะ สักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนนะคะ ขอพรท่านด้วยนะคะ อยู่ที่นั่นนะ
เนี่ยเลี้ยวทางหน้าที่เขาจอดรถกันนี่ไง
อ๋อ นี่ไง เจ้าพ่อ แล้วเราก็จะต้องจอดด้านขวาไหม
เดี๋ยวจอดทางฝั่งเนี้ยเนี่ย
จอดด้านที่เขาเดินออกมากันนู่นไงที่มีนางรำอ่ะ
นั่นก็ได้ฝั่ง
อ๋อนู่น
จอดตรงนั้น
นู้นน่ะ
โอเค เขามีนางรำด้วย
อืม
อ๋อมี
ตำนานศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่คือท่านเป็น นักรบแห่งพงไพรนะคะ ชื่อว่าปลัดจาง เป็นผู้ที่ปกป้องผืนป่ามาทั้งชีวิต แม้ร่างกายจะสิ้นแต่วิญญาณท่านยังคงอยู่
ท่าน
ประวัติเจ้าพ่อเขาใหญ่เดิมท่านชื่อว่านายจ่างนิสัยสัตว์เป็นคนจังหวัดนครนายกนะคะ ได้รับราชการเป็นปลัดกองทัพไทย เคยผ่านสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านมามากมาย ท่านมีบุคลิกลักษณะที่สง่างามสมชายชาติทหารทีเดียวนะคะ ครั้งหนึ่งท่านทราบว่าลูกน้องของท่านไปตั้งตัวเป็นโจรบนเขาใหญ่นะคะ มีการตัดไม้ทำลายป่าจนโล่งเตียน ท่านก็เสียใจมากก็จึงขอร้องให้ลูกน้องว่าลงมาเถอะเลิกเถอะแล้วก็อพยพลงมาอยู่ข้างล่างเสีย แต่ก็มีโจรอยู่กลุ่มหนึ่งไม่ยอมเชื่อนะคะ ในสิ่งที่ท่านขอร้องทำให้ท่านและหัวหน้าโจรทั้ง5กลุ่มก็ไม่สบายใจจึงนัดพบกันว่าพบกันที่ป่าหญ้าคาใกล้หนองขิง แต่ก็ตกลงกันไม่ได้จึงเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นทำให้หัวหน้าโจรนั้นถูกยิงตายนะคะ ในยุคนั้นท่านเป็นบุคคลที่ชาวบ้านให้ความเคารพยำเกรงเป็นอย่างมากนะคะ นอกจากนั้นท่านก็ยังมีน้ำใจโอบอ้อมอารี รักพี่น้องและชอบช่วยเหลือชาวบ้านอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็ในทุกๆด้านเลยจนกระทั่งอายุ 75 ปี ท่านป่วยเป็นไข้ป่าแล้วก็จบชีวิตลงนะคะ
อยู่กับ เจ้าพ่อเขาใหญ่จ้า หลังจากที่เราขึ้นมาบนเขาใหญ่นะคะ เราก็ตามหาช้างป่าแต่ก็ไม่เจอนะคะ พอดีว่าเรามาตรงที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ เราก็ได้เจอช้างแล้วนะคะ งาสวยมากเลยค่ะนะคะ เจอช้างแล้ว เราได้เจอช้างแล้วค่ะนะคะ ในที่สุดเราก็เจอช้างบนเขาใหญ่แล้วนะคะ นะคะเราก็เดินบ้างขับรถบ้างนะคะ ก็ไม่เหนื่อยเกินไปแต่สนุกนะคะ เราก็มาที่เขาใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราขอนั่งพักตรงบริเวณป้ายนะคะ ป้ายเช็คอินอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในวนอุทยานนะคะ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เป็นจุดด่านทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ตรงนี้เราก็จะมีค่าผ่านประตูด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ 40 บาทนะคะ